สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Make It Happen เราทำได้คุณเองก็ทำได้นะคะ ความสำเร็จในวงการธุรกิจนะคะ มาจาก 1 สมองแล้วก็ 2 มือนั่นเอง วันนี้มีแขกรับเชิญมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิสัยทัศน์เรื่องราวของธุรกิจของเขานะคะ แต่แขกรับเชิญของเราจะเป็นใคร เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ พิพัฒน์โกวิทคณิต ผู้บริหารไฟแรงจาก Shimmer Metal Standard ผู้ผลิตอลูมิเนียมสำเร็จรูป จากนักเรียนโรงเรียนอัสสัมชัญและปริญญาตรีด้านวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ และกำลังศึกษาปริญญาดุษฎีบัณฑิต ภาควิชานโยบายสาธารณะและการจัดการ ตัดสินใจก้าวเข้ามาสานต่อกิจการครอบครัว เพียงไม่นานก็ได้พัฒนา Shimmer Metal Standard ให้กลายเป็นบริษัทที่ได้รับมาตรฐานระดับโลก ไม่ว่าจะเป็นอลูมิเนียมด้านรถยนต์ ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ และตอนนี้นะคะ เราก็ได้รับเกียรติเป็นอย่างมากเลยค่ะ จากคุณพิพัฒน์โกวิทคณิต ผู้บริหาร Shimmer Metal Standard นะคะ ที่ให้เกียรติมาพูดคุยในรายการค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกว่าพี่หนุ่ยเลยนะคะ
เชิญครับ
ค่ะ อยากสอบถามพี่หนุ่ยนิดนึงค่ะ เพราะว่าเราเห็นแล้วนะคะว่าตัว Shimmer Metal Standard เนี่ยประสบความสำเร็จเกี่ยวกับอลูมิเนียมมาแล้ว ล่าสุดนะคะก็มี line Product ตัวใหม่นะคะ ชื่อว่า Window Louver นะคะอยากให้พี่หนุ่ยช่วยชี้แจงนิดนึงว่า Window Louver คืออะไรเผื่อว่าคุณผู้ชมเนี่ยยังไม่เข้าใจ
Window Louver เนี่ยก็เกิดจากเราก็เอาตัวอลูมิเนียมเนี่ยที่ปกติเนี่ยจะเป็นบานเกล็ดทั่วๆไปนะที่เราใช้มือหมุนทำให้เปิดระบายอากาศ
ค่ะ อ๋อ ที่หมุนหมุน
ใช่ครับเราก็เอาตัวนี้มาสร้างนวัตกรรมใหม่ทำให้มันสามารถเปิดปิดได้โดยอัตโนมัติ
ค่ะ
ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันจะเกิดประโยชน์ในเรื่องของ
ค่ะ
การประหยัดพลังงาน การระบายอากาศ
ค่ะ
นอกจากนี้เนี่ยมันก็จะช่วยในเรื่องของสุขภาพ จะช่วยในเรื่องของความปลอดภัย
ค่ะ
อย่างเช่นในเรื่องของสุขภาพเนี่ยเราสามารถติดตั้งในตัว
ค่ะ
Windows Louver เนี่ยในโรงพยาบาลนะ
ค่ะ
แล้วเราในโรงพยาบาลเนี่ยเราสามารถติดตั้งทุกๆห้องที่เป็นห้องคนไข้ทั้งโรงพยาบาล
ค่ะ
ในกรณีที่เกิดโรคระบาดเราสามารถเปิดพร้อมๆกันได้หมด เพื่อให้อากาศเนี่ยระบายขึ้นมา
ค่ะ
ทำให้มันเกิด ฆ่าเชื้อโรคได้นะฮะ
ค่ะ ก็คือจะมีกี่บานก็ตามในโรงพยาบาล ถ้าติดตัว Windows Louver สามารถเปิดปุ๊บ พร้อมกันทีเดียวเลย
เราสามารถเปิดพร้อมกันได้หมดเลย
ค่ะ
นะฮะเพราะว่าในระบบโรงพยาบาลทั่วไปจะเป็นระบบปิดพอเป็นระบบปิดเนี่ยอากาศที่เป็นเชื้อโรคมันจะหมุนเวียนอยู่ในระบบปรับอากาศ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งมันไม่มีทางระบาย แต่ถ้าเรามีตัว Windows Louver ที่สามารถติดตั้งอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยสามารถระบายอากาศได้พร้อมๆกันหมด
ค่ะ
นะนอกจากนั้นแล้วในเรื่องความปลอดภัยเนี่ยในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุ
ค่ะไฟไหม้
เช่นไฟไหม้
ค่ะ
หน้าต่างตัว Windows Louver เนี่ยสามารถเปิดเองอัตโนมัติเพื่อระบายควันออก
อ๋อ แสดงว่าในตัว Windows Louver นี่มีเซ็นเซอร์ด้วย
มีระบบเซ็นเซอร์
ตรวจจับควันอย่างนี้เหรอคะ
ควันรวมทั้งระบบเรื่องของฝนในกรณีที่ฝนตกสามารถปิดเอง คือตัวนี้มันเป็นสิ่งที่เราเอาเทคโนโลยีเนี่ยมาใส่เข้ามาในเพิ่มของตัว
ค่ะ
Windows Louver ทำให้ สามารถทำงานเองได้อัตโนมัติ อย่างสนามบินบ้านเราก็ยังเป็นระบบปิด
ค่ะ
ซึ่งสนามบินก็คนมากมายมหาศาลปีหนึ่ง 40-50 ล้านคนที่อยู่ในนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นระบบความปลอดภัยอันหนึ่งที่สามารถช่วยให้
ค่ะ
ในเรื่องของลดความเสี่ยงของ ในการเกิดอุบัติเหตุลง
นั้นได้ข่าวมาด้วยว่าตัวเทคโนโลยีนี้นะคะ หรือว่านวัตกรรมใหม่ Window Louver เนี่ยได้รับความสนใจจากสิงคโปร์ด้วย พี่หนุ่ยช่วยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ใช่ครับ ตอนนี้เรากำลังดำเนินการให้โปรเจกต์
ค่ะ
โรงพยาบาลของรัฐบาลที่สิงคโปร์
โอ้โห สุดยอดไปเลย
เป็นโปรเจกต์ที่เป็นโรงพยาบาลใหม่ล่าสุดที่กำลังดำเนินการอยู่นะฮะเราจะติดตั้งทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
2,000 ประมาณ 2,800 บาน
โอ
ให้กับ้โรงพยาบาล แล้วก็ใช้ระบบ การควบคุมอัตโนมัติของทั้งอาคารเนี่ยเข้าไปรวมอยู่
ค่ะ
ซึ่งทำให้สามารถเปิดปิดด้วยปุ่มเดียว สามารถเปิดปิดทั้งโรงพยาบาลได้พร้อมกันหมดเลย
ค่ะ โอ้โห ประโยชน์มากขนาดนี้นะคะ แล้วถ้าสมมุติว่าเป็นบ้านปกติล่ะคะ มีบานเกล็ดประมาณ 5-6 บานอย่างบ้านนั้นอย่างเงี้ยค่ะ เป็นต้น สามารถติด Windows Louver ที่บ้านได้หรือเปล่าคะ
ในบ้านทั่วไปก็ทำได้
ค่ะ
กลางวันเราเปิดหน้าต่างไว้นะฮะพอฝนตกมันปิดเอง
โอ้โห สุดยอดไปเลยไม่ต้องมาปิดเนาะ
เราทำได้หมด เราไม่ต้องมาปิดเพราะฉะนั้นเราก็บ้านเราก็ไม่อบไม่ร้อน
ใช่ค่ะ โอ้โห
ใช่ไหม
ค่ะ ถือว่าเป็นนวัตกรรมที่ยอดเยี่ยมจริง ๆ ค่ะคำถามสุดท้ายแล้วนะคะ อยากให้พี่หนุ่ยช่วยแชร์นิดนึง เป็นมุมมองนะคะ เกี่ยวกับวงการธุรกิจไทย เผื่อว่าคุณผู้ชมสนใจกำลังจะสนใจที่จะลงทุนทำธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่ง อะไรคือข้อควรระวัง อะไรคือข้อที่ควรต้องเน้น 3 ปี 5 ปีหลังจากนี้บ้างคะ
ก็ในการพัฒนาธุรกิจเนี่ย เรื่องคนเป็นสิ่งสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะให้ความสำคัญกับคนในเรื่องของความรู้ในเรื่องของการศึกษาในเรื่องของการทำงานเป็นทีมเวิร์กนะครับอันนี้เป็นส่วนสำคัญ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้น ในส่วนของ สิ่งที่ เราได้ สร้างคนขึ้นมาเนี่ยเรามองเห็นในเรื่องของคนเนี่ยที่จะทำให้องค์กรพัฒนาเติบโตในอนาคตเพราะฉะนั้นเราก็เน้นเป็นเรื่องคนเป็นหลัก
ค่ะ ค่ะ และนี่ก็เป็นมุมมองจากผู้บริหารรุ่นใหม่ของเรานะคะ คุณพิพัฒน์โกวิคณิตหรือว่าพี่หนุ่ยนั่นเองนะคะ จากบริษัท Shimmer Metal Standard ค่ะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณพี่หนุ่ยเป็นอย่างมากเลยนะคะ
ขอบคุณครับ
ที่ร่วมแบ่งปันประสบการณ์รวมถึงร่วมแชร์ไอเดียในเรื่องของการลงทุนด้านธุรกิจด้วยนะคะ วันนี้ค่ะ Make It Happen หมดเวลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะนะแล้วก็คุณหนุ่ยนะคะ พี่หนุ่ยของเรานะคะ ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ วันนี้ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ